สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันก้อยหอยจ้ะพี่น้องก้อยหอย
ผมว่าเอียง
ก้อยหอยเนาะค่ะเนาะ
ตัวมุนแหละ
มากินก้อยหอยนำกันเด้อค่ะผักกะบ้าผักผักพูดว่าผักเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ส้มผักเด้อค่ะพี่น้องนี่ส้มผักกาดจ้า แล้วก้อยหอย เชอรี่จ้าก้อยหอยเชอรี่หรือก้อยผักค่ะ มีตักตะแกนผักเนาะค่ะมากินนำกันค่ะ สองผัวเมียคือเก่า โอ้ ดิบเลยบริษัท
ต้ม
จะไปต้มนะ
ลืมแล้วลืมเรียกน้ำ
จะไปต้มอีเลียคนบอกกินน้ำเลย
ห้อยเขาต้มยุกเนาะ
จะลืมบีบมะนาว
พวกอย่างจาง
เอาบ่ เอามะนาวมาด้วยพี่น้องเด้อ ลืมใส่มะนาวพี่น้องใส่มะนาวก่อน <laughs> กินได้สองสามคำแล้วค่ะนึกได้
แม่กลางมุงแล้วแม่แม่
อย่าเท้า
ล้างมือใหม่ดิ
อย่าเท้า
โอเค
แสง แสงบ้านเฮาแสงร้าน หัวปีอันนี้เนาะ ไปเด็กสาวเจิม ใส่ก้อยหอยพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง สาวเจิมนี่มาอยู่นี่แหละสาวเจิมนี่ <laughs> อยู่ข้างพระเข้าพี่น้องเอ้ย
เป็นประเด็กคือแซ่บในบนเห็ดวะ
อืมแซ่บ แข็งไว้ให้เขา
เหนียวเนาะ
แค่มีแข็งไว้ อืม ผักนอกก็งามงามนะพี่น้องเนาะ แบบง่ายๆ ในปลูกเราอยากได้ผักนอกอันนั้นไหนบนทับปลูกเราอยากได้ผักนอกอันนั้น เมื่อไหร่เราถามไป ไม่บอกแล้วนะ เมื่อไปให้เขา ใส่หมักนาวเนี่ยคือคืออยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่มันบ่คือ <laughs> จางเพิ่นว่าเอาไปเด็กเขาเติมมาใส่ ยังจางอยู่เพิ่นลืมหมักนาว พักกระโดนค่อยไปเจอ มาโดนอยู่ต้นมัน
ต้มเจือกิน
นอกนี่ฮะ เดี๋ยวไป
แซ่บ
เดี๋ยวไปต้มจืดผักนอก เอาไปปลูก ขึ้นอยู่บ่ ลองเบิ่ง เป็นยังบ่
เดี๋ยวปั่น ปั่นเป็นน้ำพัก
ค่อยลืมให้สูตรนะ
ปั่นแล้วก็เคี่ยว ปั่นแล้วกรอง
มันต้องเคี่ยวใส่นั่นนะ
น้ำ
ตะไคร้ ใบหัวใบใบข่า ต้ม
น้ำปูน้ำปลา เคี่ยว
เคยลืมเมื่อนั้นเห็ด เราต้องดูไหมดูสูตรไหม เบิ่งใน YouTube เดี๋ยวพี่น้องว่าน้องโบน้องแพทไปเฉยเขากินแล้วค่ะพี่น้อง กินข้าวปุ้นเสาเชื่อมข้าวปุ้นเช้าน้ำประเดกเขาเชื่อมเนาะ
เดี๋ยวดูดิว่ามึงสวยไหม
กินอิ่มแล้ว
อ่าดูเด็กฉันเนี่ยเนี่ยเหมือนฉันอ่าไม่ได้เหมือนของแม่ของเธอของเธอขี้เหร่ของฉันสวย
เป๊ะเลย กูเนี่ยมันเป๊ะเลย
อ่า
แกะออกมาสิแล้วมึงจะรู้ว่าเหมือนกูเป๊ะเลย
ฉัน ไม่ใช่ มันเป็นสีเหลือง
เหมือนกู ไหนไหน
เนี่ยมันมีแถบอันนี้มาให้มันเป็นสีเหลืองนี่เนี่ยสีชมพูนี่สี
เอาอย่าง
เหมือนกู
โอ้โหไอ้มันฝัก
เอาอย่างมาน้อย
และสีชมพูเหมือนกูนั่นแหละ
แต่มันจะมีแถบ เสือกมาให้เด็กเนี่ย เด็กกูแหละ แกน้องแหลมเสือกมาให้เด็กไหม กูตั้งมันเนี่ยเขามีเชือกฟางเขาแขวนไว้แหวน ถ้าจะฝากไอ้สองฝากไอ้สองแก อันนี้มันของฉันสวยๆนะเธอไม่จะมองว่า
อืม อันนี้ก็บอนส้มก็ส้ม
พี่เราทำมงกุฎเออมาพัก
ก้อยหอยเพิ่นก็บอนส้มก็ส้มส้ม
ไม่มีมุงกูก็ใหม่
บอนจางก็จาง
เห็นไหมโอ้โห
<laughs>
มีเลยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมุ้งที่สวยจะตายมีท้องฟ้าด้วยเนี่ย
บ่าวเอเฮ็ดให้กิน
ท้องฟ้ามาเตะเองสิ
ติเพิ่นแหละพี่น้อง แต่เพิ่นบ่เฮ็ดให้กินเนาะ ติเพิ่นหลาย
เขาก็ไม่เหมือนเองหรอกของเขาก็สีเหลืองก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เหมือน
มื้ออื่นมีบุญแล้วบ้านโอ้ยอุตส่าห์เป็นงง
กันแต่อันนี้ เป็นสีเหลืองคู่ขึ้นมาเองไม่เชื่อเขานะ
เฮ็ดวิชาหาพ่อหาแม่
ให้แม่ถูกใช่ไหมคะ
นี่ครับ
ค่ะ เอก็ซัก ซักทุกวัน เขาชอบแบบมุ้งสวย ไม่เห็นจะใหม่เลยเก๋ก็โอ้โหเก่ามากโอ้ไป สวยจัง
เฮ็ดอันนี้
แค่อะไรหนังก็สวยสักสีจัง
ปาดนะ
ได้คิดอยู่
หัวปี กินอันนี้มันฝาดพี่น้อง กินดอกมันละฝาดเนาะอืม
เอาชุดไปฝากไม่ได้เอากูเอาชุดอะไรให้มึงเอาเก็บไว้ให้มึงเพราะว่ากูใส่ถุงขาเลยฮะเห็นไหมล่ะ ยาย นี่ค่ะ
ก้อยหอยมันต้องห้ามกับ
ชัด
ผักกระโดนบะหัวปีนะพี่น้องเนาะ
เขาเขาอยากดู ไปดูที่ช่องบ้านพี่โบ ขายโซ่ เป็น
แซ่บ <laughs>
ใช่โบนะของหมูใช่ยังไม่เหรอ
แซ่บพี่น้อง ไอ้ปุ๊แซ่บ
เออได้เลือกกันมันด้วย เด็กเลยอยาก เออเหรอ ได้ชุดนี้ โอเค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  ใส่ชุดนี้ พรุ่งนี้เหรอจะใส่เสื้อ สูงค่ะ เอาลองอ่ะ
ค่อยว่าค่อยต้มหึงนะไข่นี่
พี่โบแลกกันมา
ยังเป็นไข่ลวกอยู่เนาะเฮ้ย
กูอยาก
ยานมาลวกนะ
เอามาได้ไหม
ต้มหึงหึง
ได้
ไข่ไอ้นั่นพี่น้องไข่ไก่เจ๊ อีกหน่วยแห้งน้อย <laughs>
พี่โบดูกางเกงของกู
ค่อยลงคลิปล่ะหน่วยน้อยๆ
แบบนี้
มีได้เด็ดพี่น้องเอ้ยไข่ไก่แจ้หน่วยตีดหนึ่ง
แต่อะไรจะให้มึงเป็นไรอ่ะ
ก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ
เองห้ามแยกความอย่างของเขา
ตอนนี้ก้อยนี่ <laughs>
กูปวดเลย อะไร
แซ่บคักเลยพี่น้องเด้อนานๆได้กินก้อยหอยเท่านึง แซ่บ กินข้าวก็กินได้ค่ะ
ไปไปไปออกไปอย่าเดินเข้า
ทำใหม่ใหม่
พอแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์เด้อจ้าขอกำลังใจจากพี่จากน้องเนาะค่ะเนาะ พี่น้องทางทางลาวทางไทยทางอังกฤษเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับฟังแม่น้องโบจ้าขอบคุณค่ะ